คนรักลับ ๆ ของเสิ่นชางหลิว คนรักลับ ๆ เสิ่นชางหลิวเป็นของฉันต่างหาก มันมีคนบังอาจมาขโมยของของฉัน ยกเลิกคอนเสิร์ตคืนนี้ไปซะ แล้วจองตั๋วกลับจีนด่วน คุณเสิ่นครับ เรื่องคนรักลับ ๆ ของคุณนี่ยังไงกันครับ เรื่องรูปของคุณกับคนรักที่หลุดไปในอินเทอร์เน็ตช่วยอธิบายหน่อยครับ หยางหยาง ฉาง ฉางเหลียว ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริง ๆ ฉันไม่คิดว่าเราสองคนจะถูกแอบถ่าย หยางหยาง อย่าโทษตัวเองเลย ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวบริษัทจะจัดการเรื่องนี้เอง มันจะทำให้งานของนายลำบากไหม นายจะถูกระดับสูงของบริษัทต่อว่ารึเปล่า นายจะต้องเสียค่าปรับหรืออะไรไหม หยางหยาง ทำไมถึงคิดไปเรื่อยแบบนี้ล่ะคะ หืม ฉันดังมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะฝีมือของฉัน ฉันได้รับรางวัลต่าง ๆ ก็เพราะฝีมือของฉัน เรื่องรัก ๆ ใคร่ ๆ มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ อืม เดี๋ยวฉันรับโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหล ฉางเหลียว ฉันกลับมาแล้ว หยางหยาง พอดีฉันมีธุระนิดหน่อย นายพักผ่อนซะนะ ไปเถอะ ไม่เป็นไร เลิกสูบบุหรี่เหอะ เดี๋ยวก็เป็นมะเร็งหรอก ซู่ไป๋กลับมาคืนนี้ใช่ไหม ใช่ เสิ่นชางเหลียวตอนนี้น่าจะกำลังไปรับซู่ไป๋ที่สนามบินแล้ว แล้วนายจะทำยังไงต่อไป น่าเสียดายจังเขากลับมาช้าไป เอ๊ะ ทำไมล่ะ นายไม่กลัวเสิ่นชางหลิวกลับไปหาไป๋เย่กวนเหรอ เสิ่นชางหลิวโดนฉันล้างสมองไปเรียบร้อยแล้ว ถึงได้บอกไงว่าซู่ไป่น่ะกลับมาช้าเกินไปแล้ว การกลับมาของเขาตอนนี้ไม่เพียงแต่จะไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ แต่ยังทำลายความรู้สึกของเสิ่นชางหลิวที่มีต่อซู่ไป่อีกด้วย แก้วที่แตกแหลไม่แตกแหล เสิ่นชางหลิวยังไงก็ตัดสินใจเลิกอยู่แล้ว แต่ก็นะ ฉันไม่เป็นตัวแทนของใครหรอก อ้อ เกือบลืมบอก นายคิดว่าฉันไม่รู้หรือไงว่ามีใครบางคนกำลังแอบถ่ายฉันอยู่ตรงหน้าต่างน่ะ สนามบิน ฉางหลิว ไม่เจอกันนานเลยนะ ซู่ไป่ ฉางหลิว ฮึ เดี๋ยวฉันพานายไปพักที่โรงแรมก่อนแล้วกันนะ เขาดูแปลกๆ ไม่เหมือนปกติเลย นี่คืออะไร เอายาแก้ท้องอืดติดรถไว้ด้วยนะ เข้าใจไหม สัญญานะ ยาแก้ท้องอืด ปวดท้องเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาการปวดท้องของเราเกิดหลังจากที่เราดื่มเพราะเศร้าที่อยู่ๆซู่ไป่ก็หายตัวไปแบบไม่บอกไม่กล่าวเมื่อแปดปีก่อน ไม่เป็นไรมากหรอก เพิ่งเป็นมาไม่กี่ปีเอง ถึงโรงแรมแล้ว ตอนเช้าเราค่อยมาคุยกันนะ ให้ฉันไปบ้านนายได้ไหม ฉางหลิว เราก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ฉันอยากคุยกับนายเยอะๆ คุยถึงเรื่องอดีตของเรา และฉันอยากจะพูดอะไรสักคำด้วย แต่หยางหยาง นายไม่อยากให้ฉันไปบ้านเหรอ หรือว่ามีคนอื่นอยู่ที่บ้านของนาย เปล่า ไปกันเถอะ ตกแต่งสวยมากเลย หยางหยางออกไปแล้วเหรอ ฉันจะอธิบายยังไงดีถ้าหยางหยางกลับมา ฉางหลิว เรากลับมาอยู่ด้วยกันเถอะนะ เสยชางเหลียวตายแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า